คนที่คุณคิดถึงเขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ เลือก 1 หรือ 2 หรือ 3 พิมพ์ใต้โพสต์ ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำดังตาเห็นและพิมพ์อวยพร ตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีมากปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีหลั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิดใครอยากดูดวงส่วนตัวอย่างตรงจุดกดจิ้มเข้าไปใครอยากเรียนโหรเป็นโหรมืออาชีพกดจิ้มเข้าไป ใครอยากบูชาของมงคลกดจิ้มเข้าไป เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงเชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณได้จริง อาจารย์เจ้าไพ่ฤาษีตาทิพย์ฤาษีเปิดกรรมมาเปิดดวงชะตาสำหรับคุณปู่จ๋าลูกอยากรู้ว่า คนที่ คุณคิดถึงเขารู้สึกยังไงกับคุณ ตั้งจิตนิ่งๆ สำหรับคนที่เลือกหมายเลขหนึ่ง ไพ่ขึ้นมาว่า ความจริงคืออยู่กับความเป็นจริง เขาพยายามมองความสัมพันธ์ในแง่ที่เป็นจริงและวิเคราะห์ว่าอะไรที่เกิดขึ้นระหว่าง คุณทั้งสองคน การอยู่กับความเป็นจริงทำให้เขาตัดสินใจและประเมินสถานการณ์อย่างมีเหตุมีผล ไพ่ขึ้นมาเลยว่าชัยชนะ เขารู้สึกว่า ความสัมพันธ์ กับคุณมีความสำคัญและ สามารถเป็นชัยชนะในชีวิตของเขาได้ เขาเห็นว่า ตัวคุณเป็นคนที่สามารถเดินทางและสนับสนุนให้เขาประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ ไพ่ขึ้นมาว่าพันธุครอบครัวบ้าน ความรู้สึกของเขาอาจเชื่อมโยง กับความอบอุ่นและความรักในครอบครัว เขามองว่าคุณเป็นคนที่สามารถสร้างครอบครัวและความอบอุ่นในบ้านได้ ความรู้สึกนี้ทำให้เขารู้สึกผูกพันและใกล้ชิดกับคุณ ไพ่ขึ้นมาว่าฟื้นฟู ตัวเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์และความรักกับคุณมีพลังในการฟื้นฟูและสร้างพลังบวกให้กับชีวิตเขา เขาเป็นคนที่จะช่วย ให้คุณ และคุณ ก็สามารถช่วยเขาให้มีความสุขและสามารถฟื้นฟูตัวเองจากสถานการณ์ที่แย่ที่ยากลำบาก ไพ่ขึ้นมาว่าโจร ในมุมมองความคิดเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มีบางอย่างที่ไม่ชัดเจนหรือมีความสงสัยอยากรู้อยากเห็น อย่างไรก็ตามความรู้สึกนี้อาจจะเป็นเพียงการตีความที่เกิดจากความไม่มั่นใจ หรือความกลัวในอนาคต คนที่เลือกใบที่สอง ขึ้นไพ่ ราศีมังกรบ่งบอกว่า ทะเยอทะยานจริงจังวิตกกังวลเขามีความรู้สึกทะเยอทะยานและจริงจังกับชีวิต รวมถึงความวิตกกังวลกับเรื่องความรักความสัมพันธ์กับตัวคุณ เขาคิดถึงอนาคตความเป็นไปได้ในความสัมพันธ์นี้และ อาจรู้สึกกังวลกับสิ่งที่ จะเกิดขึ้นในอนาคต ไพ่ขึ้น พระเสาร์ หมายถึงโทษทุกข์รอคอยระทมขมขื่น เขารู้สึกทรมานและ ระทมขมขื่นในบางเรื่องที่เกี่ยวกับตัวคุณ เขาอาจจะรู้สึกผิด หรือความทรงจำที่ไม่ดียังคงอยู่ เขากำลังรอคอยบางสิ่งบางอย่างจากคุณหรือความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไพ่ขึ้นมาเลยว่าผ่าตัด ความรู้สึกของเขา เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เขากำลังประสบ กับความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์หรือสถานการณ์ที่ทำให้เขาต้องตัดสินใจบางอย่างที่สำคัญการผ่าตัดอาจเป็นการพยายามแก้ไขปัญหาหรือปรับปรุงความสัมพันธ์ให้ดียิ่งขึ้น ไพ่ขึ้นมาว่ารักใคร่ เขายังคงรักและผูกพันอย่างมากกับตัวคุณ ความรู้สึกนี้ ยังคงอยู่แม้จะมีอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆเขายังคงห่วงใยและต้องการให้ความรัก ครั้งนี้เป็นไปได้ด้วยดี ไพ่ขึ้นมาเลยว่ามารดา เขา มองคุณในแง่ที่คุณ มีความเอาใจใส่และห่วงใย เหมือนคุณแม่ ความรู้สึกนี้แสดงถึงความเคารพและความประทับใจที่เขามีต่อคุณ เขาเห็นคุณเป็นคนที่มีความอบอุ่นและ พึ่งพาได้ สำหรับท่านที่เลือกใบที่สาม ไพ่ขึ้นมาเลยว่าชู้ ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองอาจไม่เป็นไปตามปกติ หรืออาจมี ความรู้สึกผิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ความรู้สึกนี้ทำให้เขารู้สึกสับสนและไม่แน่ใจในความสัมพันธ์และความรักกับคุณ ไพ่ขึ้นมาโดดเดี่ยว เขารู้สึกเหงาหรือโดดเดี่ยว แม้ว่าจะมีความคิดถึงคุณอยู่ แต่เขา รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ทำให้เขาอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยมั่นคง และต้องพยายาม ค้นหาความรู้สึกของตัวเอง ไพ่ขึ้นมาว่าพ่อพระแม่พระ เขาอาจเห็นคุณเป็นคนใจดี มีความเมตตาชอบช่วยเหลือผู้อื่น ความรู้สึกนี้ทำให้เขารู้สึกเคารพและชื่นชม ตัวคุณ แต่ก็ทำให้ เขารู้สึกว่าคุณอยู่ในฐานะที่สูงกว่าและห่างไกลจากเขา ไพ่ขึ้นมาเลยว่าไม่มั่นคง เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ความรักในครั้งนี้ไม่มีความมั่นคง หรือไม่แน่ใจในอนาคต ความไม่แน่นอนนี้อาจจะทำให้เขารู้สึกกังวล และไม่แน่ใจจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร ไพ่ขึ้นมาว่าเดินทาง เขารู้สึกว่าต้องการเวลาและพื้นที่ในการสำรวจตัวเองและสถานการณ์ ความคิดถึงคุณอาจทำให้ เขารู้สึกว่าต้องเดินทางและต้องค้นหาตัวตนของเขาเอง นี้เป็น ลูกจันทร์สว่างเน้นเมตตาใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลง มีน้ำมันจันทร์ว่านเขาหลง ดอกมิรู้โรย ลืมกูไม่ลง ยันอักขระนะเรียกจิต อยากได้มหาเสน่ห์ติดตัว ตัวคุณต้องมีของดีไว้ติดตัว 349 กดจิ้มเข้าไป บูชาหนุนนำ หนุนดวง หนุนวาสนา หนุนบารมี อาจารย์เกียรติแนะนำและนำเสนอสำหรับใครที่ดวงตก ฐานดวงชะตาติดขัดในทุกๆเรื่อง กดจิ้มเข้าไปบูชา ยัน พลิกดวงปู่โตพรหมรังสี ยัน108ครอบดวงชะตาสายขาวทางอาจารย์จะเขียนชื่อเขียนนามสกุล เขียนบันเดือนปีเกิด ครอบดวงชะตาสายขาวส่งไปให้คุณที่บ้าน จากปกติ 299 จัดโปรให้พิเศษ 249 แนะนำเลยว่าใครที่อยากปลดล็อกในดวงชะตาอย่างตรงจุด แนะนำมาเปิดดวงชะตาเพื่อไขวิบากกรรมตอนนี้อาจารย์จัดโปรจุกๆ 699 30 นาที ดูดวงแล้วตัวคุณสามารถปลดล็อกดวงชะตาตัวคุณได้จริง วิธีหนุนดวง และตัวคุณต้องระแวดระวังวิบากกรรมตัวคุณ วิบากกรรมเรื่องอะไร กดจิ้มเข้าไปดูดวงส่วนตัวเพื่อไขวิบากกรรม อาจารย์ หนูจะรวย หนูจะรุ่ง หนูจะรอด หรือไม่รอด ตัวคุณมาดูดวงชะตาได้เลย เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริง เพราะการที่คุณได้มาเจออาจารย์ในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ขอให้ดวงเปิด รับทรัพย์มีความสำเร็จทุกประการ เฮงเฮงปังปังทุกท่านครับ